ไม่ป๊อกนะครับ คลายเบรกนะครับ เนี่ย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 ใจเย็นใจเย็นหนูเดี๋ยวขอมาถ่ายรูปก่อน ใจเย็นหนูใจเย็น ตัวประมาณ เกือบเกือบโลครับประมาณแปดขีดเก้าขีดได้ครับเนี่ย นะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับมันเป็นเป็นป่าสาหร่ายนะครับเดี๋ยวลองใช้ popper เคาะดูครับ โอกาสมีตัวสูงอยู่ครับ กลัวโทรศัพท์เปียกน้ำด้วยโอ้ไม่ได้ไว้ที่รถ แล้วครับ ดูแล้วครับ โดแน่อย่างนี้ อืมอย่าหลุดนะเว้ย มาแล้วเอ้ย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  คลายเบรกก่อนครับ ผมมีประสบการณ์ที่ว่ามันจะหลุดเอ้ย โดแล้วกระสุวะ ไอ้ป๊อกครับผมโอ้โหเกาะคางด้วยโอ้ย ไอ้ป๊อกครับไอ้ป๊อก เอ้ยเสียวหลุดมาก เอ้ย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย คลายเบรกก่อนครับคลายเบรกก่อน ไอ้ป๊อกนะครับ คลายเบรกนะครับ นั่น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 ใจเย็นใจเย็นหนูเดี๋ยวขอมาถ่ายรูปก่อน ใจเย็นหนูใจเย็น อือหือใจเย็นไม่ยอมครับยังไม่ยอม มีประสบการณ์ว่ามันจะหลุดนะฮะเดี๋ยวขอขึ้นฝั่งก่อนแล้วกัน โอเค ไอ้ป๊อกนะครับ เป็นชะโดป๊อกนะครับ เชฟท่านผู้ชมหลังจากที่ตามหา ตั้งนานครับอู้เสียตัวเบ็ดเดี๋ยวขอปลดตัวเบ็ดก่อนแล้วกันอ่ะ โอเค หลังจากที่ตามหามาตั้งนานครับ นะ ปลดล็อกได้ครับแต่ว่าเป็นไอ้ป๊อกนะครับนะ ไอ้ป๊อก นี่ครับ เป็นไอ้ป๊อกกัดนะครับเฮ้ย ใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นใจเย็น นะ เป็นไอ้ป๊อกกัด นี่ครับ ตัวประมาณ เกือบเกือบโลครับประมาณแปดขีดเก้าขีดได้ครับเนี่ย นะ เดี๋ยวจะขอปล่อยไปนะครับตัวนี้นะ นี่ครับกัดเป็น popper นะครับ หลังจากที่ตามหามาตั้งนาน โอเคครับ ตามมาใกล้ๆเลยครับเมื่อกี้นี้เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชม ทริปนี้ก็ไม่ได้เปิดกล้องเปิดคลิปนะครับเป็นทางการเลยนะครับต้องขอ สวัสดีท่านผู้ชมนะนักตกปลาเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ คือผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาตกด้วยนะครับครั้งแรกนะว่าจะมาเช็คหมายครับ นะหมายนี้ไม่เคยมา ว่าจะมาเช็คหมายนะครับแต่ว่าถือกล้องมาด้วยนะ ก็เลยลองถ่ายดูครับ คลิปไหนที่ว่าคลิปไหนที่ตั้งใจจะว่ามาตามล่าจริงเนี่ยไม่ไม่ได้ครับนะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ทริปไหนมาเล่นๆมาอะไรเนี่ย มันเสือกกัดนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะ เมื่อกี้นี้ก็ หลังจากที่ได้ไปหนึ่งตัวนะครับนะ ได้ไปตรงนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนมาใช้เบ็ดกบกระโดด ก็มีตามมาครับผมนะตามมา จะถึงตัวผมเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้มันน่าจะออกไปแล้วครับนะ เพราะว่า ผมเห็นฝูงกระสูบขึ้นครับ มีฝูงกระสูบจับกลุ่มขึ้นกับกระสูบฝูงขึ้นครับแต่ผมตีไม่ถึงครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดชะโดมันอยู่เนี่ยกระสูบมันมันมันน่าจะไม่ขึ้นนะครับผมคิดว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าชะโดเป็นปลานักล่านะครับนะ ถ้ากระสูบเหมือนกับพวก เหยื่อนะครับมันเห็นผู้ล่ามันก็ กลัวอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะครับนะ เดี๋ยวให้ดูปลาครับ ตัวนี้ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ ครั้งแรกว่าจะปล่อยนะครับแต่ว่าทีนี้เปลี่ยนใจครับ ผมว่าจะเอาไปเลี้ยง นะ เพราะว่าแถวผมไม่มีนะครับชะโดแถวบ้านผมนะ ไม่ค่อยมีครับหายาก แต่ถ้ากินก็เนื้อไม่อร่อยไม่สู้ปลาช่อนครับ ปลาช่อนอร่อยกว่า ไซส์ก็ประมาณ แปดเก้าขีดได้ครับเนี่ยประมาณนี้ ได้อยู่ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงครับถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับถ้ามัน มันโตหรือว่ามันตายยังไงเดี๋ยวผมถ่ายลงในช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมนะนักตกปลาไปเพียงเท่านี้นะครับ นะสายแล้วครับต้องขอตัวกลับไปทำธุระก่อน ถึงบ้านมันจะรอดไหมวะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แวะเติมน้ำให้น้องก่อนครับ น้องน้ำแห้งครับเดี๋ยวตาย Nope. ยังไม่ถึงบ้าน ต้องเติมน้ำให้น้องก่อนครับไม่รู้ตายยังไม่รู้เนี่ย เพิ่งตายนะไอ้หนู โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมแวะ ผมแวะครั้งหนึ่งแล้วนะ โอ้เรียบร้อยไม่ตายยังวะ โอ้โหน้องเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหรู้อย่างนี้ผมน่าจะปล่อยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะ โอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหน้องเรียบร้อยแล้ว ผมน่าจะปล่อยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะ ผมว่ากะว่าจะเอาไปเลี้ยงในตู้ปลาครับ รอดไหมวะฟื้นไหม ฟื้นไหมหนู โอ้โหไม่ฟื้นครับสภาพนี้ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะไอ้หนู น่าจะปล่อยตั้งแต่ครั้งแรก